สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของประสบการณ์ทั่วไป ก็เป็นเรื่องของการซ่อมวาล์วทองเหลืองขนาด สอง นิ้ว อันนี้ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ เคยแต่ซ่อมพวกก๊อกน้ำทองเหลืองสี่หุนประมาณนั้น เดี๋ยวก็ลองดูครับว่ามันเสียอะไรแล้วพอจะซ่อมได้หรือไม่ ผมก็เริ่มจากเอามาจับกับปากกาก่อน แล้วก็ตรวจดูว่าอาการเป็นยังไง ก็ดูชอบกลอยู่ครับ มันหลวมไปหมด ฟรีไปหมดทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะถอดท่อ พี วี ซี ออกก่อน ผมใช้โซ่จักรยานเก่ามาช่วยในการถอดท่อ พี วี ซี ซึ่งก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องทำเครื่องมือพิเศษอะไรเลย เอาคีมล็อกหนีบเข้าไป ขยับสวมให้ตรงกับเหลี่ยมของท่อ พี วี ซี ออกแรงบิดนิดหนึ่งก็ถอดออกได้แล้วครับ การที่เราต้องใช้โซ่บิดออกนี่เพราะว่าใช้มือเปล่าหมุนแล้วมันไม่ออกจริงๆนะครับถ้าเกิดไขไม่แน่นมากนัก ก็อาจจะพอใช้มือหมุนออกได้ แต่ส่วนมากแล้วก็อัดกันเต็มที่แหละครับ กลัวน้ำรั่วกัน การถอดท่ออีกข้างหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันครับ เอาโซ่รัดเข้าไปตรงเหลี่ยม แล้วก็ออกแรงบิด ด้านนี้ก็ต้องออกแรงมากกว่าอันแรกที่ถอดออกไปนะครับ แต่ก็ไม่ยากลำบากอะไร ถอดได้แล้วครับ การถอดเกลียวแบบนี้ ถ้าเป็นท่อกลมๆเกลี้ยงๆหรือว่าเป็นพวกกรองน้ำมันเครื่อง เราก็จะใช้สายพานเครื่องยนต์ได้นะครับ คราวนี้ดูด้านในของตัววาล์วมันโหวงเหวงยังไงชอบกล เหมือนมันไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวถอดดูอีกครับ คราวนี้ผมจะใช้โซแนกฉีดในส่วนที่คิดว่าจะถอด น้ำมันพวกนี้ถ้าในกระป๋องมีลูกปืนอยู่ก็ต้องเขย่าให้เข้ากันดีก่อนแล้วค่อยฉีด อันแรกก็น็อตที่ล็อกลูกล้อมือหมุนนะครับ ถัดไปก็ฝาครอบอันบน ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่มีเกลียวเหมือนให้ถอดได้ก็ฉีดเข้าไปก่อน เผื่อว่าคลายเกลียวแล้วถอดไส้ในออกมาดูได้ ก็จะได้ไม่ต้องเปิดฝาวาล์วอันใหญ่ ต่อไปก็ฉีดโซแนกบริเวณฝาวาล์วอันใหญ่ ตรงนี้น่าจะมีลูกยางกันน้ำรั่วซึมอยู่ด้วย แต่คงไม่เป็นไรมากนะครับ ต่อไปลองพยายามถอดน็อตที่ล็อกลูกล้อมือหมุนออก มันก็ฟรีไปหมด ถ้าจะถอดจริงๆก็ต้องล็อกตรงก้านมันละ ไม่เอาดีกว่าไม่ถอดละ ผมจะถอดฝาครอบตัวบนก่อน ใช้ประแจเลื่อนครับ ตรงนี้ก็เป็นเกลียวขวาปกติถอดไม่ยาก แต่พอถอดออกได้มันดึงอะไรไม่ออกเลยครับ ต้องหาทางใหม่ ผมลองหาข้อมูลโครงสร้างของวาล์วประเภทนี้ว่าเป็นยังไง ก็พอจะเข้าใจอยู่บ้างละ เดี๋ยวหาทางทำต่อครับ ผมใช้เหล็กสกัดกับค้อน ค่อยๆเคาะตรงเกลียวเพื่อที่จะถอดฝาวาล์วอันใหญ่ออก ผมเห็นมีร่องรอยการตอกเหมือนกัน แสดงว่าเคยถอดออกมาบ้างแล้ว ผมหมุนตัววาล์วเพื่อตอกหลายๆมุมนะครับ ตอกอยู่พักใหญ่เริ่มขยับแล้ว ผมเข้าประแจไข คราวนี้จะได้เปิดออกดูครับว่าข้างในเป็นยังไง จะซ่อมได้หรือไม่ ปรากฏว่าข้างในไม่มีอะไรเหลือเลยครับ เกลี้ยงเกลา มีรอยหักตรงก้านวาล์วแล้วชิ้นส่วนด้านในก็หายไปหมดแล้วครับ งานนี้ก็เรียกว่าไม่มีอะไรต้องซ่อมแล้วครับ วันนี้ถึงเปิดออกมาแล้วไม่ได้ซ่อมอะไร แต่ก็ได้ความรู้หลายอย่างเหมือนกัน วันข้างหน้าถ้าจะต้องเปิดวาล์วพวกนี้เพื่อซ่อมก็คงจะพอได้อยู่ โดยเฉพาะเรื่องของเกลียวต่างๆ บางทีเราไม่ค่อยแน่ใจ ถ้าเห็นว่าไขออกยากๆ เราก็กลัวว่าจะเป็นเกลียวซ้ายหรือเปล่า แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นเกลียวขวาปกติทั้งหมดเลย และในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็ประกอบกลับเข้าไป ตั้งไว้ดูเล่นก่อน เผื่อวันหน้าจะใช้ทำอะไรได้ สำหรับคลิปในเรื่องของการพยายามที่จะซ่อมวาล์วทองเหลืองขนาด สอง นิ้วนี้ ถ้าหากว่าพอจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง ผมก็ดีใจแล้วครับ หากท่านใดดูแล้วบอกไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยก็ต้องขออภัยด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ชมมาจนจบ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ